ครับสวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ ช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับนาฬิกานะครับ แล้วก็จะมารีวิวนาฬิกานะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว นาฬิกา เพิ่งได้มานะครับ วันนี้สดๆร้อนๆเลย ไซโก้โจโจ้ ที่ ผม เคยพูดไปเมื่อคลิปก่อนๆว่าผมได้มา 3 ตัว ตอนนี้ผมหาเพิ่มได้ 2 ตัว นะครับ มีตัวหนึ่งผมขายไปแล้ว ก็ผมก็เหลือแค่ 4 ตัวนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นไซโก้โจโจ้นะครับ Limited Edition นะครับ ผลิตทั้งหมด 1,000 เรือนนะครับ ซึ่งไซโก้โจโจ้นั้นเนี่ย ที่เขาผลิตออกมาเนี่ยก็คือมีทั้งหมด 8 รุ่นด้วยกัน 8 สีนะครับ ไม่ใช่ 8 รุ่น รุ่นเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าเป็น 8 สีนะครับ ทีนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นรหัส SBSA031 นะครับ หรือ ก็เป็นตัวแทนของ ตัวละครที่มีชื่อว่ากุยโดมิซูต้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่า character ของตัวละครตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ทำไมต้องเล่าถึงประวัติของตัวละครตัวนี้นะครับ มันจะอ้างอิงถึงขอบหน้าปัดของตัวนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ขอบ bezel ของตัวนี้นะครับ ก็ กุยโดเนี่ยเป็นมือปืนสุดเท่นะครับของทีมบูจาราตี้นะครับ เป็นคนที่มีสมาธิและความแม่นยำในการยิงปืนสูง อดีต เคยติดคุกและบูจาราตี้ได้ช่วยไว้นะครับ ก่อนมารวมกลุ่มกันเนี่ย มิซูต้าเป็นคนที่เชื่อ เรื่องโชคลางเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม Sex Pistol Stand ของมิซูต้า เป็น stand ตัวจิ๋วนะครับที่ติดอยู่ในตัวนะครับ มี 6 ตัวที่พูดคุยกันได้นะครับ run number 1-7 แต่เว้นเบอร์ 4 ไว้เนื่องจากเชื่อว่าเป็นเลขอัปมงคล เมื่อมิซูต้ายิงปืน stand จะเตะลูกกระสุนไปสู่เป้าหมายเหยื่อจึงยากที่จะรอดไปได้นะครับ stand ทั้ง 6 ของมิซูต้ามีนิสัยกวนๆนะครับ บางตัว ขี้แกล้งและบางตัวขี้แงร้องไห้เป็นประจำ อันนี้ก็คือตัวละครของ กุยโดมิสุต้านะครับใน การ์ตูนเรื่องโจโจ้นะครับ ที่ดังเป็น ดังมากๆนะครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงขอบ bezel ของนาฬิกาตัวนี้นะครับว่า ปกติแล้วเนี่ยไซโก้ ก็จะทำขอบเนี่ยเขียนเป็น หลักนาทีนะครับแต่ขอบ bezel ของไซโก้โจโจ้เนี่ยสังเกตว่าจะเขียน number 1 number 1 2 3 4 เว้นว่าง 5 6 7 ก็คือ บ่งบอกถึง ตัวละครที่เป็น Sex Pistol ของกุยโดมิสุต้านะครับ ที่เขาเว้นเลข 4 ไว้เพราะว่าเขาจะไม่นับเลข 4 เพราะว่าตัวละครตัวนี้เขาเชื่อว่าเลข 4 คือเลขอัปมงคล อันนี้ก็คือที่มาของขอบ bezel ของนาฬิกาเรือนนี้นั่นเองนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยก็ผลิตเมื่อปี 2019 นะครับ แล้วก็คลิปที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ย เป็นปี 2020 นะครับ กระจกเนี่ยเป็น Hardlex นะครับผม ตัวกระจกเองเป็น Hardlex นะครับ เป็นกระจกเคลือบแข็ง นะครับ แล้วก็ขอบเนี่ยสามารถหมุนได้นะครับ ตัวเรือนเนี่ยทำมาจาก stainless steel นะครับ เป็นสแตนเลสสายหนัง นะครับ ซึ่ง สายกับตัวขอบเนี่ยจะทำสีมา matching กันมากๆ พร้อมกับเข็มชั่วโมงและนาที นะครับผม match กันสุดๆ สังเกตตัว marker 1 2 3 4 5 1 2 3 5 6 7 นะครับ เขาก็จะทำแบบอ้างอิงเกี่ยวกับตัวละครที่ ตัว Sex Pistol เนี่ย ที่มีที่ตัวละครตัวนี้นี่เขาจะนับแค่ 6 ตัวนะครับ เขาก็เลยทำ ตามนี้ 1 2 3 แล้วก็ 5 6 7 นะครับ มัน matching กับตัวละครสุดๆนะครับผม ฝาหลังของนาฬิกาก็เป็นฝาเปลือยนะครับ แล้วก็ โชว์กลไกเครื่อง 4R36 นะครับ ที่สำรองพลังงานได้ทั้งหมด 41 ชั่วโมงนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางของเรือนนี้ก็ 43 มิลนะครับ ความหนาก็ 12 มิล นะครับ ผลิต 1,000 เรือนนะครับ แล้วก็เขาจะสลัก ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่า สลักไว้ตรงนี้เลย 1,000 เรือน 348 นี่เรือนนี้เรือนที่ 348 นะครับ สวยงาม บอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆ สำหรับใครที่เป็นแฟน พันธุ์แท้นะครับของ การ์ตูนเรื่อง โจโจ้เนี่ย สมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีไว้ในครอบครองนะครับ แล้วก็นาฬิกาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับผมใช้ กลไกอัตโนมัตินะครับ ก็ ไม่ต้องเปลืองถ่าน นั่นเอง นะครับผม ครับผมก็ จบการรีวิว นาฬิกา ไซโก้โจโจ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ อยากจะ สนใจนะครับก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับที่ LINE ผมนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ